ถ่ายลำนี่ทำได้ทุกแบบเลยทุกอย่างอะไรอะไรก็ใช้ใบแนบเก้าอย่างเดียวแล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนทำไมมันต้องทำไมต้องมีแผ่นแดนด้วยก็เรียกมันเหมือนเดิมนั่นแหละทำอย่างเดิมก็ดีอยู่แล้วแต่เนื่องจากนี้นะครับผมบอกว่าที่มาก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมกรมศุลกากรนี่อยู่ๆไปเปิดประเด็นสร้างเงื่อนไขทำให้ยุ่งยากนะฟังดูแล้วมันอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าข้อเท็จจริงมันมาจากนี้ครับ เอ่อ โดยที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ปี ห้าเจ็ด เนี่ยนะมีผลใช้บังคับ เก้าสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจาคือ ครบวันที่ สี่ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มใช้นะ สี่ มีนา สองห้าห้าแปด มีบทบัญญัติ กำหนดคำนิยามของคำว่าถ่ายลำและผ่านแดนไว้อย่างชัดเจนคือแยกออกจากกันสองอย่างนะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากมันมีมาตรฐานสากลนะภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยพิธีการศุลกากรที่เรียบง่ายและสอดคล้องกัน หรืออนุสัญญาเกียวโตฉบับแก้ไข เขาเรียก Revised Kyoto Convention ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คือชัดเจนนะคือมันมีกฎ กรรมข้อตกลงระหว่างประเทศซึ่งเราเป็นภาคีอยู่แล้วเรารับปากเขามาแล้วว่าเราจะมาปรับปรุงแก้ไข ระเบียบปฏิบัติให้มันถูกต้องตามที่ทาง ศุลกากรเรียบง่ายและสอดคล้องกันเนี่ยได้กำหนดไว้ เห็นชอบให้ประเทศไทยเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาดังกล่าวแล้วโดยการถ่ายลำหมายถึงพิธีการศุลกากรซึ่งสินค้าจะถูกขนถ่ายภายใต้การควบคุมศุลกากรจากพาหนะขนส่งในการนำเข้าไปยังพาหนะขนส่งในการส่งออกภายในพื้นที่ของที่ทำการศุลกากรเดียวกัน คือถ่ายลำต้องเป็นด่านเดียวกันหรือท่าเรือเดียวกัน ซึ่งเป็นที่ทำการสำหรับการนำเข้าและส่งออกคือที่เดียวกัน ส่วนการผ่านแดนหมายถึงที่การศุลกากรซึ่งสินค้าจะถูกขนส่งภายใต้การควบคุมของศุลกากรแห่งหนึ่งไปยังที่ทำการศุลกากรอีกแห่งหนึ่ง คือคนละด่านคนละที่ถ้าผ่านแดนนะโดยสินค้าผ่านแดนจะต้องถูกขนส่งผ่านที่ทำการศุลกากรในประเทศที่มีการผ่านแดนมากกว่าหนึ่งที่ทำการขึ้นไป จนทะลุผ่านแดนของประเทศที่มีการผ่านแดนออกไปยังประเทศที่สามโดยจะมีการเปลี่ยนประเภทของยานพาหนะที่บรรทุกสินค้าดังกล่าวหรือไม่ก็ได้ และยังไม่พอนะ ย้ำไปอีกว่าเคยสอบถามไปที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับว่าการที่จะผ่านแดนประเทศไทยเนี่ย กระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือถึงกรมศุลกากรอย่างเป็นทางการแจ้งว่าการปฏิบัติพิธีการผ่านแดนได้นั้นจะต้องมีความตกลงระหว่างประเทศเสียก่อนจึงจะสามารถดำเนินการได้ คือพอพอพูดแบบนี้เป็นไง งานเข้าเลย คือถ้าถ้าประเทศไหนไม่ตกลงกับเราเราไม่ให้ผ่านนะ ทุกวันนี้นะมัน